โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผมฟานนะครับย่องทามาซาทีวีนะครับโอเคนะวันนี้เราจะมา เล่นเกม Free Fire กันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จะเล่นโหมด ซี วี ซี กันนะ โอเคครับ ซี วี ซี ต่อไปเราก็ไป สุ่ม Evo เออเขาเรียกว่าอะไร Evo ใช่ไหม น่าจะใช่แหละสุ่มกันดูว่าได้จะได้อะไรครับ โอ้โห ไม่หนุกเลยอะ ทำไมไม่ได้ของเทพๆอะ โอเคเรามาลองเล่น ซี วี ซี จัดอันดับกันนะเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้ดี โอเคครับ วันนี้เราเข้ามาในโหมด ซี วี ซี จัดอันดับ วันนี้ก็มาเล่นปืนอะไรดีนะ เริ่มจากปืน โอเค เริ่มจากปืน จี สิบแปด ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเทพไหม แต่ ลองเล่นดู น่าจะเทพแหละ ไปกัน เราไปฝั่งนี้คนเดียวดีกว่า เพื่อนทำอะไรอยู่ มาสิเพื่อน ดูเหมือนว่าทางนี้จะไม่มีคน โอเคมีครับ อืมเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออดาวหนึ่งครับ แตกหนึ่งสวยไปสวย แตกหนึ่งเอ้า เขาหายไปไหน อันนั้น แตกหัว แตกแตกหนึ่ง มีคนได้ปนคนหนึ่งครับแต่อุ้ย เพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน เป็นหนึ่ง แต่ผมก็ เอ้า เข้ามาชุบแล้วอ่ะ น่าจะดูว่าจะแพ้ชนะ เอาเพื่อนใช้ปืนกากทำไมวะเนี่ยโอเคดาว เดี๋ยวเรามาดู เบอร์เบอร์นี่เบอร์อะไรเบอร์สี่ ขอให้ชนะนะเว้ย ไม่เป็นไร ทีนี้แบก เดี๋ยวเดี๋ยวลองขอ ขอไปปรับการควบคุมแป๊บหนึ่งนะน่าจะ ขอไปปรับอันนี้มัน มันเออมันต้องแบบ มันเห็นหน่อยเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยก็ไม่รู้แพ้ชนะ ยิงไปสิยิงไป มันใช้ปืนกากไม่ต้องกลัว โอ้โห แต่มึงใช้ปืนกากกว่านี้ ไม่เป็นไร ชื่อคลิป ชื่อคลิปก็ทุกคนก็เห็นละ ชื่อคลิปว่า ฟานพาที่โหล แต่ไม่รู้ว่าจะที่หนึ่งไหมครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้นะ ใช้ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ ดีกว่า ผมถนัดนะ มี skin ด้วย ถาวรด้วยนะอันเนี้ย skin ถาวร เขาชนะไปหนึ่งไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ถ้าทุกคนรู้ถ้ายังมีผมทุกคนต้องชนะ เข้าใจไหม นั่นไงเจอละ เข้ามา เอ้า ดาว อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มันน่าจะที่โหลจริงอะ ที่โหล อุตส่าห์แตกหัว โอ้โห เสียดายจัง ยิงสิ เออ ยิงอีก ยิงอีก อีกทีหนึ่ง เออ ดาวหนึ่ง เอา เพื่อนชุบเพื่อน เพื่อนชุบ ชุบเพื่อน เพื่อนชุบ โอเคจบ แพ้เหมือนเดิม อืม แตก จบแล้ว มันจะน่าจะที่โหลจริงนั่นแหละ ใช้ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ดีกว่า ซองควงเดี๋ยว ผม ผมไม่อยากเล่นซองควง ผมอยากควงคนเล่นซองครับ อ่างอ เฉียบ เฉียบ โอเค มา มา มาตรงไหนดี ตรงไหนดี เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ ขวาซ้ายได้ดี แต่เราไปทางขวานี่หว่า ซ้าย ตกลงขวาหรือซ้ายวะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ปล่อยไปก่อน อ่อนๆไป โอ้โห โอเค พวกมันดาวหนึ่ง โอเค แตกแล้ว โอเค เห็นว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเลย เรียบร้อย อุ้ย ดาว เพื่อนเพื่อนอย่าตายนะเพื่อน เพื่อนมาชุบก่อนเพื่อน อือหือ เชื่อเลย เราเอาเป็นปืนเหมือนเดิมซองควงกับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด โอเค แค่เนี้ย ระเบิดด้วย อะไรของมันวะ เล่นแพ้ตลอด คือเราปล่อยให้สามสามโอเคไหม เดี๋ยวก็ชนะเชื่อแต่ดาวหนึ่งดาวสองเขียนมาช่วยก่อนมาช่วยก่อนตายก่อนซะละ เออ ซ้ำซ้ำไป มันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้แหละ ลองมาดูเบอร์หนึ่งดีกว่า โอเค น่าจะชนะแล้วแหละ สามรุมหนึ่ง ชนะชัวร์ดูเบอร์หนึ่งดีกว่า บางอารมณ์ยี่สิบเจ็ด ชื่ออย่างจ๊าบ จ๊าบมาก สามหนึ่ง แพ้สามหนึ่งนี่โอ้โห คือกากมากเลยนะ โอ้เล่นฟาร์มากับทอมสัน คนนี้เล่นซองข่วงกับพี่เก้านั่นไงว่าละ พี่พี่พี่อย่าเพิ่งตายนะพี่ โอ้โห สามหนึ่งนะพี่ เฮ้ยพี่ โอ้โห โง่จังวะ โอเคครับ ต่อเลย โอ้โห อยู่แคนก็ดีนะ แอบหลังต้นไม้สิครับพี่ โอ้แม่งเสือกตั้งอยู่นั่นเอง เฮ้ยมันอย่างโง่อย่างโง่จีดี ยิง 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 ระวัง ระวัง จับซองควงสิครับพี่ พี่มาจับซองควงสิ ถือซองควง ถือซองควง บอกให้ถือซองควงไม่เชื่อนะมึง บอกให้ถือซองควง เขาอยู่ฝั่งนู้น อือหือสี่ศูนย์ โง่ชิบหาย จบเลย มาเล่นอีกครั้งหนึ่งให้แบบ ให้แบบมันขึ้น ขึ้นเท่าเดิมดีกว่า เพื่อนเล่นดีๆสิ คือ ประเด็นคือไม่มีเพื่อนเทพๆเลย นี่ฮีโร่อีก มีอีกจับจับทั้งนั้น งั้นเรามาเล่นอีกทีกันดีกว่า ไปไป อีกทีนี้คือต้องบูย่าแน่นอน ทำไมมันนานจังวะ โอเคมาละ คือเมื่อกี้ผมโชว์ความอ่อนนะมา เมื่อกี้ชื่อคลิปว่า ฟานพาที่โหลตอนนี้ ฟานพาที่หนึ่งมา มามามา ใครเล่นกับผมต้องได้อยู่ที่หนึ่ง เมื่อกี้ผมอ่อนให้เด็กอะ บาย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  อืมโอ้โหเล่นโรงไฟฟ้าซะด้วย โรงไฟฟ้าฟาร์มัส ผมละเกียดจริงๆไม่ชอบ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแตกยิงสิครับพี่ เออช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน พี่ครับพี่ช่วยผมก่อนนะพี่ น้อง ช่วย เออ ช่วยกูก่อนสิ อืม แต่ละคนตีกาชิบหาย โอ้ย หัวเริ่มอุ่นแล้วเนี่ย หัวเริ่มอุ่นแล้ว ผมเล่น Deagle ดีกว่า Deagle ผมทองนะ แต่ตกมาอยู่โกหนึ่ง ผมละเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆ เหลือเชื่อจริงๆ หยุดพูดเถอะ ลากหัว Deagle ก็ก็ไม่เป็น ตอนนี้เรามา เงินก็เหลือสามร้อยทำไมไม่ซื้อ นะครับลูก โง่จริงๆเลย เราไปไปเล่นตรงไหนดี เล่นด้านล่างดีกว่า เรียก ดาวนึง เฮ้ย โอ้โหดาว มันรุมอ่ะพี่ พี่มันรุม โอ้โห มึงเล่นดีๆหน่อยสิฟะ เอออย่างนั้นเดี๋ยวดี แตกหัวแล้วด้วย อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปช่วยอย่าเพิ่งไปช่วยเขา นั่นยิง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  เพื่อนเก่งมากกดไลค์ให้เลยครับ กดไลค์เลย เรามาเล่นซองควงดีกว่า อันนี้คือสูตรของผมนะถ้าเป็นโรงงาน ผมจะไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นดีกว่าเออฝั่งนู้นดี คือฝั่งนู้นจะมีคนมาแต่เราก็เราก็ยิงสวนกลับเข้าไป นี่เราต้องแอบอยู่ตรงนี้ครับรอให้เขามา ดูนะว่าเขาจะมาไหม ถ้าเราไปเราอาจจะโดนก็ได้ นี่ไงมาแล้ว อุ้ย ไม่ดาวโอ้โห เออดาวหนึ่งไป แตกหนึ่งสวยพี่สวยพี่ เก็บเราเก็บยาไว้ก่อนนะ ยังไงเจอแล้ว โอ้โห โอเคดาวหนึ่ง แตกไป โอ้โหดาวพี่ พี่มาชุบผมก่อนครับพี่ พี่มันเหลือตัวเดียวเองพี่ คือผมผมคิวไปสอง มึงจะไปอยู่ตรงนั้นหาประแสงอะไรล่ะ แต่กันนี่ มึงลงมาสิ เฮ้ยเพื่อน ลงมา เฮ้ยมึงมีสองควงนะเว้ยมึงลงมาสิ เอออย่างนั้นแหละปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน มันอยู่ด้านบนเออนั่นแหละมันนั่นแหละ แอบแอบก่อนนะมันก็ลงมา ยิงยิงวิญญาณเหรอครับพี่ มึงยิงวิญญาณกันเหรอ เอาซะเข้าหัวซะด้วย โอ้โห ผมมันไก่ ทุกคนก็รู้ เล่นดีๆดิครับพี่ โอ้โห ไม่มีตังค์เหลืออีก คือผมชอบเล่น เอ เอ็น อะ เอ มัน มันเข้าหัวไม่ง่าย มันเข้าหัวไม่ยาก ยังสุด อ่อนให้แค่นี้ก็ไม่อ่อนให้ละ คือ ทำไมมันยากอย่างนี้ ยากมาก มันยาก ยาก ยาก โอ้มันมาแล้ว มากันแล้ว ผมขออ้อมกันแล้วกัน ยังไงเจอละ เฮ้ย มีมีตัว มีตัว โอ้ยยิงไม่โดน เอาปามปาม ปาม แตกไป แตกไป เหลือ เหลือ พวกมันเหลือสองคน ปั๊มยาแป๊บ ไปไปไป พวกมันอยู่ไหนกัน ไม่ใช่นี่ ดาวไปดิ คิดเหรอว่าผมไม่เห็น ซ้ำไหมเออแตกไป เอามือ เพื่อนดาว ยิงใครล่ะพี่ นั่นไง โอ้โห ดาว เพื่อน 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 เพื่อนมาช่วยผมเพื่อน เพื่อนมาช่วยก่อน เพื่อนมาชุบก่อน เฮ้ยมึงมาชุบก่อนดิสัส โอ้โห สามีโอกาสชุบไม่ชุบ ยิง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  ยิงสิครับพี่ เออ ปิดไมค์ก่อนตัวโดนด่า คือกลัวโดนด่ามากเลยนะ เอาจะซื้อทำไมเนี่ย โอ้โห ลืมตัว ตอนนี้ โหมดนี้เราเล่นบนหลังคาดีกว่า โอเคนะ เล่นไปบนไปเล่นบนหลังคาดีกว่า บนหลังคามีอะไรให้ยิงบ้าง มีนก มีไก่ มีกา ขอโทษครับ ไม่เล่นละ จริงจังใช่ไหมเนี่ย เออ มีใครบ้าง ไม่มีคน จะย่อทำไมเนี่ย จะมา จะหมอบทำไมเนี่ย ใครตั้งค่าว่าบอกที เออ กู กูตั้งค่าเองกูจะด่าตัวเองทำไมเนี่ย น้าน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ ว่าไงน้อง คือพี่ พี่ยูทูบ พี่ พี่ พี่ยูทูบเบอร์เขาทักมา ครับ นี่เจอแล้ว โอ้โหดาว เดี๋ยวตอบพี่เขาไปก่อนเดี๋ยวเสียมารยาท เราตอบอย่างเดียวเลยครับพี่ เราชนะใช่ไหม เอ้า มาช่วยกูก่อนเออ ชนะ แต่ก็ยังไม่โบย่า มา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 ไม่ต้องคุยละ คือก็ยังไม่ตายนะ คือคิวไปสี่โอ้โห พี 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 ชื่อไก่ แต่เทพมากเลยอะไหนไหนคนไหนไอคนนี้กันเนี่ย โหดมากเลย นับถือเลย มันจะตั้งเฮ้ยลืมซื้อไอ้โวอีโอ้โห อยากให้รู้เอาไว้ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ดีกว่าตรงนี้แบบมันยิง ยิงง่ายเห็นคนง่ายดี ยังไงเจ๊ เดี๋ยวดาวไปหนึ่ง แต่ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว ดาวไป ดาวไป เฮ้ยดูด้านหลังก่อนดิพวก พวกดูด้านหลังก่อน ด้านหลัง ด้านหลัง โอ้มันไม่เห็นจริงไงโง่ที่มาเลย ด้านหลังครับพี่หันไปด้านหลัง เดี๋ยวจะได้ตื่นดื้อดื้อนั่นไงโง่ที่มาเลย มึงโง่จังวะ โอ้โห เขาเดินมาตั้งนานไม่หันไปมอง เชื่อเลย หนึ่งหนึ่ง มันก็เสือกจะแอบอีกเนาะ อย่าแอบ ออกไป เฮ้ยวงมาแล้วนะ เร็ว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  ไหนวะ ยิงให้ยิงให้โดนนะ ไหนวะ ว่าจะแอบก็ได้ ไปหาก่อน หาหาไปก่อนเร็ว ไหนกันมาเนี่ยมันหายไปไหนกันมาเนี่ย ระวังระวัง ยิงใครครับพี่ อาจจะอยู่ในนั้นก็ได้อุ้ย ตืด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  เครียดเลย เครียดเลย เราเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ดีกว่า อืม โอเคสามสาม โอเคมา สามสามแล้ว ต้องสู้กันด้วยศักดิ์ศรี เราไปขึ้นบ้านเอลอยู่ อุ้ยใครยิงใครยิง ในใจไม่อยากเล่นไง ไม่ใช่อยากไม่อยากเล่น Free Fire ไม่อยากเล่น เอ็ม พี สี่สิบ โอเคนั่นไงเจอละ ไหนวะ อือหือไม่น่าเล่นเลย Free Fire เหรอไม่ใช่ ที่ไม่น่าเล่นมัน เออยิงตัวเทพไปก่อน แตกไปดิ ยังไงว่าไงจะเอ๋บ้าง ดาวไปดิ โอ้โหย เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคนมานี่เร็ว มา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 ชุบก่อนมาชุบก่อนเร็ว น่าจะชนะแล้วมาชุบก่อนมาชุบก่อน เฮ้ยมึงแอบบ้างดิโอ้โห โอ้ยหัวร้อน หัวร้อนเลย มึงมาฝั่งนี้ดิเพื่อน ยิง ยิง โอเค จะชนะแล้วที เมื่อกี้คือหัวหัวร้อนมากเลย โอเคก็ ก็ โอเคขึ้นก็ต้องขอบคุณ โอเคอยู่ที่เดิม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ถึงสองร้อยตอนนี้ก็เราก็ถึงหนึ่งร้อย subscribe แล้ว เอาเอาหลุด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 